วันนี้เราจะมารีวิวไอ้นี่กันเนี่ยอะไรนะ กล่องจุ่ม
ไม่ใช่กล่องจุ่ม
กล่องหุ่นยนต์อะไรก็ไม่รู้ มันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับพร้อมรีวิวไหม เปิดเครื่อง
อ๋อ
เปิดเครื่องนี่ครับมันมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ปึ๊บเอาแล้วครับพร้อมรบครับพร้อมรบเฮ้ยพร้อมรบพร้อมรบของของวายเป็นตัวสีดำของผมเป็นตัวสีน้ำเงิน พร้อมรบไปแล้ว มัดโฮจิเคนปากปาก ปากปาก ไปแล้วครับไปแล้วครับหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่นับล่วงล่วง
ล่วงเองอ่ะ อันนี้นับไหมเนี่ย
ไม่นับ
ไม่นับพร้อมเลยไหมหนึ่งสองสามชก หมุนครับหมุนครับหมุนชกหมัดชกครับหมัดชกครับหมัดชกครับ โอ้ยโอ้ยกอหลุดกอหลุดเละเกินเลยอันโอ้โหหมุนขนาดนั้นเลยเหรอ
กูมากูมากูมา
กูมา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 กู มากูมา นี่ครับเจอหมัด
อย่าล่วงล่วงล่วง
นี่พอมันเกาะหลุดแล้วก็ใส่เกาะได้นะครับนี่
เราชู
เดี๋ยวสิใส่เกาะก่อนมันจะมีตัวล็อกของมันอยู่เห็นไหม
บอกเขาว่าเรา ใส่ไปใส่เสียงไปว่าเราชูนะ
โอเค
รอบสอง
ปึ๊บเห็นไหมครับก็จะใส่ได้ชุดเกาะข้างหน้าครับชุดเกาะซ้ายขวาครับผม จะออปติมัสพร้อมแล้วครับพร้อมครับ พร้อมไหมครับ
ปั๊มกับต่อมาเจอคำท่านในโมกินแนว
พร้อมเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ
มันเปิดอยู่แล้ว
เปิดสวิตช์ตรงนี้ อ๋อผมเปิดปิดมันเปิดอยู่แล้ว เอาละครับเสียงมา ไอ้วานลองเปิดแล้วปิดสวิตช์ให้ดูสิ
ค่อย
อ่าปิดมันก็จะไม่มีไฟอ่ะเปิดมา อือหือพร้อม พร้อมนะครับ พร้อม
ยกที่สอง เราสามสองหนึ่งเริ่ม
ไปแล้วไปแล้ว หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน เฮ้ยเกาะใครหลุดเกาะใครหลุด
ครับผม
เอาไปดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป หมุนละ ดันเข้าไปดันไปเงี้ยตรงนี้ดันดันหมุน โอ้ย ล้มขึ้นมาใหม่ พร้อม
อย่าเพิ่ง
พร้อมบวก นี่แน่ โกงผมเหรอ
มันก้มยังไง
พร้อม บวก อืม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  อืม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  เปลี่ยนมือต่อย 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 เปลี่ยนโอ้ยโอ้ยกอหลุดกอหลุดโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมากันโอ้โห
เราเราเรา
ไหนคุณกดอะไรอ่ะกดปองปุ้มเหรอ
กดค้าง
ผมค้างไม่เห็นได้เลย
ประกอบร่างครับประกอบร่าง
ทำประกอบร่างแล้ว
โอเค
เดี๋ยวรอดูถ้าไม่ตายนะครับถ้าไม่ตาย ใครจะติดก่อนถ้าไม่ตาย ติดแล้วถ้าไม่ตายผมติดแล้วโอ้โห โอ้ยทำไมตายทำไมตายติดแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้โหมา
มัน
ยกสุดท้ายมาสุดท้าย หมุนหมุนหมุน กดรัวๆแล้วกดรัวๆเต็มที่แล้วกดรัวๆเต็มที่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดินเซเดินเซอยู่เดินเซอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยโอ้โหเอาหลุดเย้
แต่คุณแต่คุณก็ยังเหลือหนึ่งอันหนูก็เหลือ
ผมชนะแล้วครับอ้าว อุ้ยแต่มันสายหมุนแบบโหดมากนะดูดิ ดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหอันนี้คือของขวัญวันเกิดของเมื่อวานนะครับ
เมื่อวาน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เว้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอา <laughs> โอ้ยเจ็บมือครับเจ็บมือครับ นี่ครับเกาะหลุดนะครับก็เลยแพ้นะครับดูนะครับถ้าเกาะหลุดหมดก็จะแพ้นะครับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ แพ้แล้ว